วันนี้เรามาชมต้นไม้เล็กๆ ชื่อไดโนเสาร์นะคะ เข้ามาปลูกในกระถาง ทำให้ดูสวยงามใช่ไหมคะ เป็นไม้ประดับได้ ซึ่งปกติแล้วถ้าเขาอยู่ตามธรรมชาติเขาจะสูงใหญ่เลื้อยพันเยอะแยะเลย แต่พอเราเอามาใส่กระถาง แล้วก็ตั้งโต๊ะจะสวยงามเลยใช่ไหมคะ สดชื่นเลย ก็ลองหามาปลูกกันดูนะคะ เขาปลูกในดินทราย แล้วก็เอาหิน เป็นเม็ดๆมารองทำให้ดูสวยงามแล้วก็สดชื่นค่ะ เวลาเรานั่งทำงานแล้วเห็นต้นไม้เห็นของจริงๆ วางอยู่บนโต๊ะ ลองนะคะ ลองหามาเลี้ยงดู เขาเหมือนมะพร้าวทะเลทรายแล้วมีดอกแบบนี้ด้วย แต่จริงๆแล้วเขาจะชื่อไดโนเสาร์นะคะ เป็นพันธุ์หนึ่ง เป็นไม้ เมืองร้อนนะคะ เมืองในทะเลทรายจึงทนน้ำ ไม่ชอบน้ำมาก ทนค่ะ ทนสภาพ ทนร้อนได้ดี ลองหามาปลูกกันนะคะ สวยๆค่ะ